กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับภาคต่อพัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กนะครับหลังจากที่รอบที่แล้วนะครับเรารีวิว llano V12 ไปนะครับรอบนี้เป็นคิวของพัดลมโน้ตบุ๊กแต่ไซส์พกพาได้ เย็นหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันเลยครับ กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับวันนี้พัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กคิวต่อไปของเรานะครับมาในไซส์ที่พกพาง่ายขึ้นนะครับจากรอบที่แล้วที่เรารีวิว llano ไปเนี่ยแล้วเราก็ได้ซาวเสียงนะครับก็มีคนที่เขาอยากดูพัดลมที่เป็นลักษณะของที่พกพาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จัดมาเลยครับ2ตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นของ OKER นะครับซึ่งแน่นอนว่า OKER เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่าน product ของเขามานะไม่ว่าจะเป็นเมาส์จะเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยต้องมีคนเคยผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ llano นะครับนี่เป็น llano อีกแล้วนะครับแต่ว่ามาในไซส์ที่พกพาได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ได้เป็นไซส์แบบ cooling pad แบบขนาดใหญ่นะครับแต่เรื่องของความเย็นไม่รู้ว่าเย็นหรือเปล่านะครับเอาเริ่มจาก OKER ก่อนราคาที่เราได้มานะครับประมาณ170 บาทนะครับในแอปส้มก็ประมาณ170 ไม่ถึง200นะครับบอกก่อนมันไม่ใช่พัดลมมันไม่ใช่แบบว่าดูดลมเย็นแล้วก็เป่าใส่เครื่องไม่ใช่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นในลักษณะของดูดลมร้อนออกจากตัวเครื่องนะครับช่วยในการดูดลมร้อนของตัวพัดลมโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับซึ่งเย็นหรือเปล่าช่วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองกันสดๆเลยนะครับในกล่องนะครับเขาก็จะให้ตัวยางนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเอาไว้ตัวครอบสำหรับช่องตัวระบายลมร้อนของตัวโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้เขาก็จะให้มาใน3ขนาดนะครับแล้วก็จะเป็นสายเชื่อมต่อนะครับที่จะเป็น Type A นะครับช่องหนึ่งแล้วก็เป็นสาย power อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นฐานรองนะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องเล็กมากเล็กมากเล็กมากดูขนาดเท่าฝ่ามือโอ้พกพาง่ายมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็การเชื่อมต่อมันก็ง่ายนะครับก็คือเสียบสาย power นะครับแล้วก็ต่อ USB นะครับ Type A เข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ combo กับตัวยางครอบที่เขาให้มานะครับ3ขนาดเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์หรือว่าแต่ละประเภทเนี่ยช่องระบายลมร้อนออกเนี่ยมันขนาดไม่เท่ากันนะครับโน้ตบุ๊ก gaming ก็อาจจะขนาดใหญ่หน่อยนะครับโน้ตบุ๊กธรรมดาทั่วไปที่เป็น commercial ที่เป็นโน้ตบุ๊กทำงานทั่วไปเป็นบางเบาอะไรพวกนี้ตัวช่องระบายความร้อนก็อาจจะเล็กหน่อยจำนวนน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ฐานรองตัวนี้นะครับเขาก็จะให้มันเป็นกาวสำหรับกรณีแบบว่าเสียบปุ๊บแล้วก็วางไปข้างใต้แบบนี้นะครับเดี๋ยวไม่เห็นภาพซึ่งวันนี้เราก็จะทดสอบร่วมกับตัว MSI Thin นะครับสำหรับใครที่รอรีวิวเดี๋ยวรีวิวมาเร็วๆนี้นะครับแต่วันนี้เราทดสอบเรื่องความร้อนก่อนนะครับมาลักษณะการใช้งานของมันเป็นยังไงก็เอายางครอบนะครับดูไซส์ heat pipe ก่อน ก็ดูขนาดขนาดนี้กำลังได้นะครับแล้วก็ครอบไปเลยฟึบ แบบนี้นะครับแล้วก็เอาฐานรองนะครับแล้วเราก็เสียบไปแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นี่คือการใช้งานของตัวเครื่องนะครับไม่ใช่เป็นแผ่นพัดลมขนาดใหญ่ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับที่จะอยู่ใต้เครื่องนะครับแล้วก็ช่วยดูดลมเย็นเข้าตัวเครื่องซึ่งต่างกับตัวนี้นะครับที่ตัวนี้เขาจะเป็นแวคคูมก็คือดูดลมร้อนออกนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของประสิทธิภาพเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งเอาเรื่องเสียงก่อนนะครับในกรณีที่มันพกพาได้นะครับมาดูกันว่าเสียงเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยตัวยางเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะต้องเลือกไซส์ผิดหรือเปล่าผมว่ามันไม่ได้ปิดซีลสนิทนะครับอยู่ในลักษณะนี้แล้วกัน มันจะพอช่วยได้ก็เสียบเลยแล้วก็บริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็นลูกกลิ้งนะครับลูกหมุนสำหรับการเปิดปิดการใช้งานแล้วก็ปรับรอบพัดลมนะครับก็เปิดเลย โอ้เสียงก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับเสียงก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ดังนะครับแล้วก็ดูดลมร้อนออกนะครับแล้วก็ปล่อยลมเย็นออกมานะครับก็คือหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือช่วยในการดูดลมร้อนนะครับให้มันออกได้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่หลักการของพัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กแบบอื่นๆที่เรารีวิวโดยปกตินะครับที่จะดูดลมเย็นเข้าจากใต้เครื่องนะครับแล้วก็เข้าไประบายความร้อนในตัวเครื่องนะครับให้ดูให้ฟังเสียงแล้วกัน อันนี้คือปรับรอบสุดแล้วนะนี่คือปรับรอบสุดแหละมันก็ดังได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าถามว่าเทียบกับพัดลมตัวอื่นที่เรารีวิวกันเนี่ยตัวนี้เบาเบาไปเลยนะครับแต่ถามว่าไปใส่ด้านหลังได้ไหมด้านหลังตรงนี้มีไหมมี อ่ะเราก็เลือกไปเลยนะครับว่าจะให้มันอยู่ด้านข้างด้านหลังหรือว่าอยู่ตรงไหนของบริเวณช่องระบายความร้อนนะครับของโน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าข้อสังเกตก็คือมันเลือกได้แค่ช่องเดียวนะครับในขณะที่โน้ตบุ๊กเนี่ยมันมีทั้งหมดอย่างโน้ตบุ๊ก gaming standard ก็คือ4ช่องใช่ไหมครับก็คือด้านข้างอย่างละ1นะครับแล้วก็ด้านหลัง2เนี่ยมันก็มีทั้งหมด4ช่องแล้วก็เหลืออีก3ช่องซึ่งโน้ตบุ๊กก็ต้องดูแลตัวเองนะครับหรือว่าใครจะซื้ออันเนี้ยซื้อมา4อันไหมแล้วก็แบบใส่4ช่องแต่ผมว่าก็คงไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะครับ เรื่องความร้อนรอก่อนแล้วกันนะครับเอาอีกตัวหนึ่งก่อนตัวนี้หมดไปนะครับตัวต่อมาของเรานะครับ Llano นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็น Multi Function Turbo Radiator นะครับก็คือเป็นพัดลมสำหรับ Multi Function เนี่ยซึ่งตัวนี้ไม่ได้เพียงแค่ใช้กับโน้ตบุ๊กได้อย่างเดียวแท็บเล็ต iPad โทรศัพท์หรือว่าอื่นๆอีกมากมายหรือจะเอาไปเป่าตัวทำเป็นพัดลมตั้งโต๊ะก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยตัวนี้น่าจะ work กว่า โอเคในกล่องก็มีตัวพัดลมนะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรคู่มือ ที่มาพร้อมสายนะครับก็เป็นสาย power ในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือตัว Type A นะครับแล้วก็สายหัวกลมแบบนี้นะครับสาย DC โอเคในเรื่องของดีไซน์นะครับซึ่งแน่นอนขนาดนะครับมันก็ต่างกับตัว OKER อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับถามว่าตัวไหนที่พกพาได้สะดวกกว่าซึ่งแน่นอนว่าเล็กกว่าก็พกพาได้สะดวกกว่านะครับแต่ว่า performance ก็อาจจะต่างกันอันนี้ก็ต้องรอทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งด้านในนะครับเขาจะเป็นแกน เนี่ยแกนที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือพัดลมในการหมุนนะครับ เอาลมเย็นเนี่ยเป่าเข้าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับเขาก็จะมีฐานนะครับ ลองแบบนี้มาเลย ก็คือพับเก็บอย่างดีนะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะใช้โทรศัพท์ จะใช้แท็บเล็ต จะใช้ iPad ทำได้นะครับ ตั้งแนวตั้งอาจจะไม่ดูไม่มั่นคงนะครับ แต่ว่าสมมติตั้งแนวนอน ตั้งแนวนอนก็ไม่มั่นคงอยู่ดีสมมติเราปรับก็ยากเหมือนกัน แต่สมมติแบบโทรศัพท์มันอาจจะดูยากไปหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะตั้งอย่างนี้ มันก็จะอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็น iPad ที่บอกว่าตั้งแนวยาวนะครับ ก็อาจจะใช้งานได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือวางบนฐานไปเลยนะครับ ให้ดูด้านข้าง มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยมันก็จะเป่าลมเย็นเข้าตัวด้านหลังเครื่องนะครับ ช่วยในการระบายความร้อนอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับก็คือด้านใต้นะครับ พอมันวางอยู่กับฐาน มันทำให้ Air Flow ด้านล่างเนี่ยลมเย็นเนี่ยเข้าได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นหลักการ basic นะครับของการช่วยในการระบายความร้อนแบบเบื้องต้นเลยนะ ก็คือการยกตัวเครื่องเนี่ยให้มันสูงนะครับ ให้ลมเย็นเนี่ยมันสามารถเข้าใต้เครื่องเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องความเย็นเท่าที่ดูแล้ว ไม่ต้องเอาผลทดสอบอะไรหรอก เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนตัวนี้จะช่วยได้ดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องของความเย็นความดังพัดลมตัวนี้เป็นยังไง แล้วก็เรื่องการใช้งานนะครับ การจ่ายไฟก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถต่อกับโน้ตบุ๊กได้เลยโดยตรงนะครับ จะต่างกับตัว IHGT 500 กับ llano นะครับ ที่มันจะต้องอาศัยอะแดปเตอร์นะครับ เพราะว่าเขาจ่ายไฟระดับ 12 โวลต์นั่นเองนะครับ อ๋อ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลย เสียบแล้วก็เปิดจากลูกหมุนนะครับ ลูกกลิ้งด้านข้างนะครับโหแค่นี้ก็รู้สึกว่าลมเย็นแล้วอะซึ่งตัวสเปคนะครับ ตัวพัดลมตัวนี้เขาเคลมว่ารอบพัดลมสูงสุดของเขาคือ 2,600 รอบ ซึ่งฟังจากเสียงเรารีวิว llano V12 ตัวนั้น 2,800 รอบ มันดังกว่านี้นะครับ ตัวนี้ 2,600 รอบก็ถือว่ากลางๆนะครับ เสียงพอๆกันเลยนะครับ ไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับ แล้วก็เรื่องของความเย็นนะครับ แค่อยู่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าลมเย็นมันทะลักออก มันเข้าด้านใต้เครื่องนะครับ ซึ่งเรื่องของประสิทธิภาพการระบายความร้อน ผมว่าดีกว่าตัว OKER ตัวนี้แน่นอนนะครับ ที่เขาทำหน้าที่แค่ช่วยดึงลมร้อนออกนะครับ อันนี้คือเปิดรอบสุดแล้วนะ ก็ลองลดรอบลดรอบก็ยังเย็นกว่าอันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ เปิดได้ 3 ระดับนะครับ อันนี้ก็แรงสุดกลางแล้วก็ต่ำแล้วก็ปิดนะครับ เปิดได้ 3 ระดับนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของความเย็นลองเดากันดูไหมว่าระหว่าง llano ชื่อนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ กับ OKER ที่เป็นในลักษณะของตัวดูดลมร้อน ตัวไหนเย็นกว่าลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับว่า OKER เย็นกว่าหรือ llano เย็นกว่านะครับ ลองคอมเมนต์ #ทีม llano หรือว่าทีม OKER ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยมาเล่นกันดูนะครับอ๋อแล้วถ้าคอมเมนต์แล้ว ระหว่างเลื่อนขึ้นมาดูคนละ1ไลค์นะครับไปลองดูดีกว่าว่าประสิทธิภาพการระบายความร้อนนะครับของตัว Llano นะครับกับ OKER เนี่ยตัวไหนจะเย็นกว่ากันครับอ่ะตอนนี้ผมก็ run FurMark นะครับทิ้งไว้มาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้อุณหภูมิเนี่ยมันคงที่ก่อนนะครับก่อนอื่นสเปคเครื่องนี้นะครับเป็น CPU Intel Core i5 12450H แล้วก็เป็นการ์ดจอ RTX 3050 นะครับ TGP เนี่ยก็คือ 45 วัตต์นะครับสเปคอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแล้วก็กินไฟน้อยนะครับความร้อนก็อาจจะไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับแต่ว่าณอุณหภูมิตอนนี้นะครับเราถ่ายในห้องแอร์นะครับอุณหภูมิก็ประมาณ 22 องศานะครับ 22 23 องศานะครับอุณหภูมิตอนนี้ของตัวเครื่อง 76 องศานะครับ อันนี้คือเดิมๆ อยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ใช้พัดลมช่วยนะครับ แล้วก็โหมดการใช้งานก็คือปรับ Extreme Performance นะครับ ให้รอบพัดลมมันจัดการเป็น auto นะครับ ร้อนสุดเนี่ยก็คือ 76 องศานะครับ รอสักพัก ขึ้นไป 77 76 77 นะครับ ก็ตีว่า 76 องศาละกันนะครับสำหรับเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวพัดลมช่วยนะครับ คิวแรก OKER ราคา 170 บาท ไปก่อนเลย ไปเลย ตอนนี้ก็โอ้ 77 78 องศานะครับ อันนี้คือสูงสุดแล้ว ตอนนี้เราก็จะใช้ OKER มาช่วยระบายความร้อนของเรานะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะดูดลมร้อนออกนะครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นลมเย็นนะครับที่ออกมาจากตัวเครื่อง รอสักพักเดี๋ยวรอสักพักอ่ะระหว่างรอนะครับ คือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับที่เราพูดถึงไปในคลิปของ Llano นะครับที่เราจะรีวิวพัดลมในลักษณะนี้แหละที่เป็นลักษณะของดูดลมร้อนเนี่ยก็คือตัว KLIM นะครับหรือว่าคลิมนั่นแหละที่ผมขออ่านว่าคลิมแล้วกันนะครับหรือว่ามีใครอ่านแบบอื่นนะครับหรือว่าอ่านแบบไหนวิธีที่ถูกต้องก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับซึ่งผมสั่งมาแล้วโดนยกเลิกก็เลยไปได้ตัว OKER ตัวนี้มานะครับซึ่งก็ราคา 179 บาทนะครับสาเหตุที่โดนยกเลิกก็เพราะว่า1คือมันหาซื้อในไทยยากนะครับอันนั้นก็คือต้องสั่งจาก Amazon มานะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือโดนยกเลิกแล้วก็เลยได้ตัวนี้มาแทนนะครับแต่ว่าไปมันก็มีลมร้อนเข้ามาอ่อนๆนะเนี่ย ยัง 76 อยู่ แต่ประเด็นคือมันทำให้อุณหภูมินิ่งเว้ยคืออย่างก่อนนั้นนะถ้าสมมติเดิมๆอ่ะมันจะแบบ 76 77 78เงี้ยแต่นี้คือ 76 นิ่งเลยไม่ขยับไม่ขึ้นไม่ลงเลยอ่ะมีขึ้นนิดนึงแล้วแต่ทิ้งมาสักพักแล้วจะเย็นกี่โมงเนี่ยอันนี้คือจะเย็นกี่โมงดูดิ77 76แล้วก็ไม่ลดลงไปกว่านี้แล้ว77 76ก็เป็นในลักษณะนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือโหมด Extreme Performance พัดลมตัวเครื่อง auto นะครับแล้วก็ใช้ OKER ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับลองชั่งใจกันดูนะครับคงไม่ลดไปกว่านี้แล้วมั้งคงได้แค่นี้แหละ76องศา77องศาเราพอไว้แค่นี้เถอะอย่าพยายามเลยเพราะมันน่าจะได้แค่นี้แหละนะครับอ่ะหมดคิวไปเอา Llano มาชื่อนี้ไว้ใจได้แน่นอนเอา Llano มา Llano ไว้ใจได้อยู่แล้วลูกชายซึ่งถ้าผมเดานะช่วยได้ยังไงก็ช่วยได้นะครับไป 76 ตอนนี้ 77 ร้อนสุดทิ้งมาสักพักแล้ว ก็คือตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ก็ยังคงอุณหภูมิสูงสุดก็คือเครื่องนี้ 71 องศานะครับไป้า Llano ขึ้นเขียงเลย ยกปุ๊บเปิดลงไหมลดไหมลดเถอะลดเถอะแต่ถ้าไม่ลดเดี๋ยวมีไม่ตายเดี๋ยวมีถ้าไม่ตายเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวมีถ้าไม่ตายถ้าสองตัวนี้ไม่ลดนะรอเฮ้ยเมื่อกี้เอ้ย75แล้วเฮ้ยลดแล้วเฮ้ยลดแล้วลดแล้ว1องศาตั้ง1องศาลดแล้วเฮ้ยอย่างน้อยก็คือยังช่วยได้นะครับนี่75องศาแล้วนะครับ hotspot สูงสุด75องศาแล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงทิ้งเวลามันก่อนส่วนอุณหภูมิปัจจุบันเนี่ยก็คือ68องศานะครับแต่ว่าที่ร้อนสุดนะครับจุดที่มันร้อนสุดนะครับที่โปรแกรมจับได้เนี่ยก็คือ75องศานะครับเราจะอิงตัวนี้เป็นหลักนะครับโอเค เฮ้ย74แล้ว75 74แล้วเอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยเว้ย Llano Llano เอาหน่อยดูซิ hardware monitor อุณหภูมิเท่ากันไหมการ์ดจอ อุ้ย74องศาแล้ว74องศาแล้วลดมา2องศาแล้วจากเดิม76เราลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราดูว่ามันจะแบบถึงแบบ73 72ไหมถ้าถึงนี่เฟี้ยวเลยนะดีเลยนะแบบพัดลมราคา600พกพาได้เอาไว้ช่วยในการระบายความร้อนอีกทางหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่ามีโน้ตบุ๊ก gaming อยู่แล้วแล้วก็พกพาออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยนะครับแล้วก็พัดลมตัวเครื่องอาจจะระบายความร้อนได้ไม่ดีนักนะครับหรือว่าเอาความร้อนไม่อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ช่วยได้แน่นอนนะครับอันนี้2องศาแล้วนะ73แล้วเฮ้ยลดลงเรื่อยๆเฮ้ยซึ่งจริงๆมันถามว่ามันแปลกใจมากไหมจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า1เราอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วก็ลมเนี่ยที่มันไหลอยู่ในห้องนี้เนี่ยมันก็เป็นลมเย็นนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็อันนี้ส่งหลักๆเลยคือขาตั้งเขาเราต้องใช้งานเนี่ยคือวางไว้บนขาตั้งค้ำไว้แบบนี้นะครับซึ่งมันทำให้ด้านใต้ของตัวเครื่องมันมี airflow เยอะขึ้นนะครับอันนี้คืออันนี้ส่งหลักๆเลยนะครับที่ช่วยแล้วก็พัดลมของตัวเครื่องที่มันไหลเวียนเข้าไปในตัวเครื่องนะครับตอนนี้ก็73องศาและจาก76ลดมา3องศาถามว่าน้อยไหมจากที่เรารีวิว ISGT 500 กับ Llano ก็น้อยแหละนะเพราะว่าอันนั้นคือระดับ 10-20 องศาแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวนั้นคือมันเสียงดังนะครับแล้วก็รอบพัดลมเนี่ยมันสูงจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นในลักษณะนี้นะครับพกพาได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวเล็กลงแต่ถามว่ามันแย่ไหมไม่เลยนะครับได้ตัวที่เล็กลงรอบพัดลมอาจจะไม่ได้แรงมากราคาถูกลงเกือบโอ้โหเป็นพันนะถ้าสมมติเราซื้อ cooling pad แบบนั้นแบบพันสองพันเนี้ยแต่ตัวนี้600แต่อย่างน้อยคือยังช่วยระบายความร้อนได้อยู่นะครับระดับ 3-4 องศาเนี่ยถือว่า happy นะครับ72แล้วเมื่อกี้เห็นแบบ72แล้วส่วนฝั่งฮาร์ดแวร์มอนิเตอร์ก็72 องศาซึ่งถ้าสมมติผมปล่อยไว้สักพักอาจจะมีเห็น 71 70 นะครับแต่ขอสรุปเลยนะครับว่า Llano ตัวนี้นะครับช่วยระบายความร้อนได้แน่นอนนะครับถามว่าใช้กับโน้ตบุ๊กได้รุ่นไหนบ้างนะครับอย่างตัวนี้ไซส์15 นิ้วถามว่าจะเอาไปใช้กับไซส์17 นิ้ว18 นิ้วใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับหรือไซส์14 นิ้ว13 นิ้วหรือเล็กกว่านี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ราคาที่เราได้มาก็คือแอปส้มราคา600 บาทนะครับประมาณ600 บาทแต่ว่าเราได้มาถูกกว่านั้นก็ประมาณ580 บาทนะครับเทียบกับตัวนี้แล้ว OKER ดูดลมร้อนออกนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับก็ผมก็ทดสอบให้ดูแล้วว่ามันช่วยขนาดไหนนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยในระดับที่ลดความร้อนของตัวเครื่องลงนะครับแต่ว่าเรามองในข้อดีข้อดีคือมันสามารถช่วยให้ลมร้อนเนี่ยจากตัวเครื่องเนี่ยระบายออกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในกรณีบางกรณีผมว่าอาจจะทำให้อุณหภูมิลด 1-2 องศานะครับแต่ว่าในกรณีนี้เราทิ้งไว้สักพักเนี่ยอุณหภูมิมันคงที่นะครับอุณหภูมิมันไม่ได้เด้งสูงขึ้นไปกว่านี้นะครับแต่ว่ามันทำให้อุณหภูมิคงที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ลมร้อนเนี่ยจากตัวเครื่องเนี่ยที่มัน airflow ไหลออกมาเนี่ยออกได้ไวยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งเลยคือเราไม่ต้องเจอลมร้อนเวลาเราใช้งานโน้ตบุ๊กปกติทั่วไปเวลาเราวางด้านข้างเราจะเจอลมร้อนนะครับแต่ว่าพอเราใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะตัดปัญหาเรื่องลมร้อนออกเลยเพราะว่าลมร้อนเนี่ยมันจะผ่านเข้าเครื่องนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลมเย็นออกมานั่นเองนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับระหว่างตัว Llano นะราคา600 บาทกับตัว OKER นะครับมันสั้นไปอ่ะ ยังไม่สะใจอ่ะ อยากได้แบบว่าส่งสุดสู่สามัญปะแบบว่าเดิมๆเราแป๊บนึงนี่ไม่ต้องมีอะไรเลยขาตั้งโน้ตบุ๊กปกติทั่วไปที่เพื่อนๆมีนะครับจะซื้อจากอีเกียหรือจากไหนก็ได้นะครับนี่อันนี้นะครับนี่เดิมๆผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ทำให้ลมเย็นเนี่ยมาเข้าตั้งใต้เครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่มันจะไปดีเท่าอันนี้ได้ไงอ่ะ พัดลมไหมพัดลมของจริงพัดลมใหญ่ด้วยนะครับซึ่งมีคนอยากรู้ว่าให้ลองเอาพัดลมเนี่ยเป่าจ่อเป่าอัดไปเลยนะครับลองดูเลยมันไม่สะใจแบบนี้ไปเลยง่ายเย็นด้วยเย็นทั้งคนเย็นทั้งเครื่องซึ่งแน่นอนผมว่าหลายๆคนหลายๆบ้านมีพัดลมอยู่แล้วนะมีพัดลมติดเครื่องอยู่แล้วรันอีกรอบหนึ่งนะครับทิ้งไว้สักพักมันไม่จุใจมันไม่สะใจพัดลม2ตัวมันยังไม่เท่าไหร่ลองแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่ต้องอะไรเลยตอนนี้อุณหภูมิ 73 องศาแล้วไม่ต้องซื้อ พัดลมเป็นร้อยหรือ600พัดลมตัวเดียวเป่าอัดจบเลยกับขาตั้งอีเกียแบบว่าสวยๆหน่อยจากอีเกียหรือว่าขาตั้งใน Shopee อื่นๆเนี่ยที่มันดีไซน์สวยๆหน่อยนะครับจบเลยอันละ100 200อยู่เลยซึ่งตอนนี้ก็ 73 องศาอยู่นะครับ hotspot สูงสุดนี่มาถึงจุดนี้แล้วนะครับพัดลมก็คือไม่ใช่พัดลมโน้ตบุ๊กนะพัดลมอ่ะพัดลมอ่ะพัดลมแฟนอ่ะแฟนจริงๆอ่ะอุณหภูมิในโปรแกรม 73 องศาเท่ากันนะครับณปัจจุบันนี้ณตอนนี้นะครับเหมือนจะไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะอันนี้คือผมเปิดเบอร์ 3เอาสุดเลยซึ่งถ้าสมมติใครที่มีพัดลมที่แรงกว่านี้หน้าพัดลมใหญ่กว่านี้นะครับก็อาจจะเย็นกว่านี้ได้นะครับหรือไอตัวแอร์เคลื่อนที่อ่ะแอร์เล็กๆอ่ะก็เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็ 73 องศานะครับก็เทียบเท่ากับ Llano ที่เราเพิ่งลองไปเมื่อกี้ก็ 73 องศาเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เขา600 บาทนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าหลายๆบ้านมีพัดลมอยู่แล้วนะครับใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพัดลมอันนี้คือเอามาลองเล่นๆล้วนๆนะครับ แล้วก็มาลองทดสอบให้ดูนะครับ เพราะว่ามีคนเขาอยากรู้ว่าพัดลมจริงๆอ่ะเอามาเป่าโน้ตบุ๊กแบบเนี้ยได้ใช่ไหมนะครับทดลองให้ดูเลยว่าเย็นจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็72องศาไม่ขยับไปไหนไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ซึ่งก็ช่วยได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ พัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊ครอบนี้ ก็ต้องบอกว่าประสิทธิภาพการระบายความร้อนอาจจะคาดหวังได้ไม่เยอะนะครับ อย่างในตัว OKER เนี่ย มันช่วยระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กเนี่ยได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับตัว Cooling Pad ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ หรือแม้แต่ตัว llano เองนะครับ ที่เป็นในลักษณะของพัดลมที่เป็น multifunction นะครับ อันนี้ก็ยังถือว่ายังสามารถระบายความร้อนโน้ตบุ๊กได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเอาไปเทียบรุ่นพี่กับแบบว่า llano V12 หรือว่า ISGT 500 เนี่ยอาจจะยังคนละระดับอยู่นะครับ ถามว่าทั้ง 2 ตัวใช้ได้ไหม ผมมองว่าขึ้นอยู่กับความต้องการละกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานละกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า 2 ตัวนี้ในลักษณะของการพกพาได้สะดวกทั้งคู่นะครับ ใส่กระเป๋าไปเนี่ยก็จบเลย อันนี้ก็ยิ่งเล็กเข้าไปอีกนะครับ ก็พกพาได้สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง2ตัวนี้พกพาได้สะดวกทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัว llano เนี่ยประสิทธิภาพแน่นอนก็ทดสอบให้เห็นไปเลยจะๆนะครับว่าระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มี iPad นะครับ มีแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเครื่องร้อนก็สามารถใช้ตัว llano ตัวนี้เอาไปช่วยในการระบายความร้อนได้อีกทางหนึ่งนั่นเองนะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับโน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะครับ ก็ลองดูตามการใช้งานแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ออกไปนอกสถานที่นะครับ ต้องการพัดลมเล็กๆนะครับ เอาไว้พกพาใช้งานได้ด้วยนะครับอย่างก็ llano นะครับกับตัว OKER ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ ไอเนี่ย back to basic คือจบสุด อันนี้คือเห็นผลชัดสุดนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแต่ละบ้านมีพัดลมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ทดสอบให้ดูเลยนะว่ามันใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ llano แบบนี้นะครับ หรือว่า OKER หรือว่า ISGT 500 นะครับ หรือว่า llano V12 หรือว่า Cooling Pad ตัวอื่นเนี่ย อันนี้ผมก็บอกไปแล้วว่า อันนี้คือขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะต้องการ Cooling Pad ก็อาจจะต้องการการระบายความร้อน ต้องการวิธีที่มันต่างกันนะครับ ถึงแม้ว่าอย่างตัว ISGT 500 จะระบายความร้อนดี llano ระบายความร้อนดี แต่ข้อสังเกตของเขาหลักๆ ก็คือเรื่องเสียงนะครับ ซึ่งในหลายๆ คนก็เรื่องเสียงเขาไม่ได้ชอบความเสียงดังนะครับ อย่างน้อยๆ ก็คือพัดลมเนี่ยมันยังสามารถที่จะทดแทนได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น back to basic พัดลมกับขาตั้งปกตินะครับ อันละ100 200 ตั้งยก เอาพัดลมเป่าจอ เป่าอัดจบเลยนะครับ ระบายความร้อนได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัว cooling pad ตัวบนๆนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับพัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ระหว่าง OKER llano นะครับ แล้วก็ Sharp ก็ใครชอบตัวไหนนะครับ หรือว่าใครที่เคยใช้งานนะครับ OKER llano หรือว่าตัวอื่นในลักษณะใกล้กันก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วช่วยได้หรือเปล่า หรือว่าไม่ช่วยนะครับ อย่าหาซื้ออะไรแบบนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมเจนโนสเปคและ OKER llano และ Sharp ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ